แล้ววันนี้ไทยกับจีนผลจะเป็นไงครับ
ต้องไทยอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้แฟนบอลชาวจีนครับหนึ่งลูกมีแน่นอน
นะครับจะเป็นหลังคาสีน้ำตาล
หนึ่งลูกต้องมีครับหนึ่งลูกต้องมี
นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะพี่นะโอเคครับขอบคุณครับพี่
บ้านเราก็ต้องชนะนี่ ต้องนะฮะ2 ประตูอย่างน้อยนะวันนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้นะครับ โยสุว่าครับหรือโยโย่ครับกระต่ายแสบ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกา โอเคเดี๋ยวผมจะไป ราชมังครับ ไปเชียร์ทีมชาติไทยครับเจอกับ ทีมชาติจีนครับโอเคเราไปกัน ลงจากแท็กซี่แล้วครับเดี๋ยวเราก็มาขึ้นรถตู้กัน โอเครถตู้อยู่นะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาขึ้นรถตู้กันครับ ไปขึ้นรถตู้ รามคำแหง ไปราชมังกันนะครับพี่ อันนี้ก็นี่ครับแฟนบอลชาวจีน ลงรถมาละ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ครับ
ทีนี้เราเจอบนรถตู้นะ
ใช่ครับ
โอเคครับแล้ววันนี้บอยว่าทีมชาติไทยผลจะเป็นไงครับ
ผลวันนี้ต้องชนะแน่นอนครับไม่ต่ำกว่า3 เมตรนะครับ
ฟันธงใช่ไหมครับโอ้ยนี่ฟันธงมากกว่าพี่ซิโก้นะครับ
ฟันธง ครับ
นะพี่โก้บอก2 โอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์กันนะ
ครับ ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ แฟนบอลชาวจีนครับ What your name? อันนี้แฟนบอลชาวจีนครับคุยไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ครับ นี่สภาพอากาศครับนี่ผมก็มาถึงสนามราชมังแล้วครับที่รามคำแหง ด้านนู้นก็สนามราชมังครับไม่ได้ใช้มาหลายปีเดี๋ยวเราเข้าไปเชียร์กันอันนี้เจอกัน พี่ผมแฟนบีจี
อ๋อครับ
เป็นกลุ่มพวกกลุ่มกระต่ายแสบอะครับ
อ๋อฮะครับยินดีครับ
ครับ พี่ว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับดูแล
เอ
จากทัศนะพี่
อ ก็ต้องบอกว่า
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งมานะคะและยังไม่มีตั๋วนะครับ
มันเป็นทีมชาติไทยชุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะดี
ครับ
ด้านขวามือของผมนะครับเดี๋ยวว่าเต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับด้านขวามือนะครับจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ
ได้ละนะครับ เราไม่เคยมีทีมชาติไทยที่มีผู้เล่น เล่นในลีกต่างแดนแล้วก็มี
ครับ
ถ้าใครยังไม่มีตั๋วนะครับสามารถไปซื้อตั๋ว
ดีกรีเล่นในเจลีกเยอะขนาดนี้มาก่อน
ครับ
ได้นะครับ
ผมค่อนข้างหวังไว้เยอะฮะว่าวันนี้เราจะเก็บ 3 แต้มได้
ตรงโซนสีน้ำเงินนะครับจะเป็นโซนอาหาร นะครับใครหิวนะ
ได้ครับ
1 ถึง 3 แต้มก็ได้ครับไม่ต้องเอามากกว่านี้ไม่ต้องเอาอะไรก็ได้
ครับสามารถไปที่โซนอาหารได้นะครับตรงกระจก
นะครับ
ขอเริ่มต้นแบบ
สีน้ำเงิน
ยังไงก็ได้แต่ขอว่า
นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ
3 แต้มไว้ก่อน
จะเป็นบูธสปอนเซอร์นะครับหากใครอยากร่วม
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้น
ครับ
กิจกรรม
แล้วจะมันยัง
นะครับ สามารถมาที่บูธสปอนเซอร์ได้นะครับห้องน้ำนะครับจะอยู่ในโซน
จะเป็นการ จุดกระแสบอลไทยขึ้นมาอีกครั้งด้วย
ได้
ของสปอนเซอร์นะครับ
ครับยังไงพี่ฟันธงหนึ่งลูกมีแน่นอน
นะครับ จะเป็นหลังคาสีน้ำตาล
หนึ่งลูกต้องมีครับหนึ่งลูกต้องมี
นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก
ยังไงเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะพี่นะโอเคครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ยครับ
อยู่แถวไหนนะครับ
มาจากอ่อนนุช
อ๋อแล้วเชียร์ทีมไทยทีมอะไรเป็นพิเศษปะ
เชียร์เมืองทอง
อ๋อเมืองทองพี่บีจี
ครับ
แล้วว่าวันนี้ทีมชาติไทยผลจะเป็นไงครับ
วันนี้ก็3 เม็ดพอครับ3-0
3-0นี่มากกว่าพี่ซิโก้นะลูกหนึ่งนะ <laughs> ทีนี้พี่ถามมาเขาบอก 3-0 เหมือนกัน
ครับ
แต่รู้ว่าในตัวเราพี่ชอบเนี่ยตัวนี้มากสุดเลยแกนสปอร์ตตัวเนี้ย
ก็
แต่ก่อนพี่เคยมีนะตอนนั้นปิยพงษ์เลยกำลังแขวนสตั๊ดเลย
ครับ
อายุมากแล้ว
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ลงทะเบียนครับ ครับเดี๋ยวมาลงทะเบียนครับเพื่อเอา member ว้าวแล้วตุ๊กตาช้างครับฮัลโหล ชาวจีนครับ
ถ่ายปุ๊บรับ photocard ปั๊บ ถ่ายปุ๊บรับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมโจนะครับ
นิวค่ะ
อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากรังสิตครับ
ลืมไปมาที่เดียวกัน
มาเป็นแฟนพันธุ์แท้กระต่ายแสบนะครับ
ครับแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นเท่าไหร่ครับน้องโจผลยังไงดีไทยกับจีน
ขอเบาๆเชือด 1-0 พอ
1-0 พอ
ได้
ไม่เหมือนพี่โก้เลย
เอาความเป็นไปได้หน่อย
แล้วนี่วะครับว่าเท่าไหร่ดี
ไม่รู้มาดูเฉย
ตายอันนี้มาเชียร์อย่างเดียวโอเคขอให้ชนะอย่างเดียว
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
โบค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ยิ้มค่ะ
แล้ววันนี้ไทยกับจีนผลจะเป็นไงครับ
ต้องไทยอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ตอบได้เลย ว่าจะชนะเท่าไหร่ครับ
3-2 ค่ะ
โอเค
3-0
3-0ไม่ให้เขายิงเลยเนาะ
ไม่ต้องยิงเลย
โอเคครับขอให้เป็นชนะเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะโอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้แฟนบอลชาวจีนครับฮัลโหล สวัสดีไทยแลนด์ อันนี้ Chinese <laughs> What is your name?
Sam.
Sam.
What do you think tonight?
Thailand win.
เอากันเลย โอเคขอบครับ โอเคประเทศไทยยินดีต้อนรับครับ Amazing Thailand
แล้วแต่นะแต่วันนี้
กองเชียร์ใครครับกองเชียร์อะไร
บ้านเราเปิดบ้านแล้วเรียบร้อย
กองเชียร์นี่คนจีนนี่ดิ
นะครับพวกเราเป็นเจ้าบ้านก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับในสนามนั่นเอง
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ กองเชียร์ชาวจีนครับ นึกว่าลอตเตอรี่ตายตาย
ใช่จะได้เดินพบเจอเรื่อยๆนะครับอ่ะใครที่อยากจะ
ทำยังไงจะได้ครับเสื้อตัวนี้
กับผลการแข่งขันในนัดนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะ
เล่นในบ้านเราก็ต้องชนะดิ
ถูกต้องนะฮะ2 ประตูอย่างน้อยไป
ครับสวัสดีคร
อีกคนนึงสัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
คาโดโซ บีจีปทุม บีจีปทุมครับ ฮะ วิเตอร์มาเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้ครับเข้ารวมกันหมดนะครับแล้วค่อยเดินแยกกันข้างใน
สามารถเข้า
โมงกว่าครับอันนี้ก็อยู่ตรงข้างหน้าสนามราชมังนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าตรงข้างหลังนี่ครับอันนี้ใช่ไหมครับโจเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะวันนี้เจอจีนนะยังไงต้องชนะ
และโซน S
นะบีจีกี่คนบีจีมี4อะนะไม่รู้ลงตัวจริงกี่คนนะเดี๋ยวเราไปเชียร์กันใช่ป่ะ
เราดู line up ก่อน
ดู line up ก่อนนี่ครับข้างหลัง
ที่ใกล้
นี่ครับนี่เขาผิดครับคราวนี้เข้าช่องผู้ชายอะ
ชมโซน
นะครับ
W นะคะ เดินตรงเข้ามาเลี้ยวขวาได้เลยค่ะ
ได้ป่ะโอเคครับ
และสำหรับประตูโซนนะคะ สามารถเข้าได้ที่ประตู W2 W4
ว้าว
W5 และ W7 ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราไปโซน E กัน ได้อะไรเนี่ยอ๋อได้กาแม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปโซน E กันได้อะไร นิวได้อะไรวะ เจ นี่ครับเดี๋ยวก็ต่อแถวนะครับเตรียมเข้าสนามโซน E1 กองเชียร์จีนครับ นี่ นี่ครับแวะซื้อน้ำก่อนครับก่อนจะขึ้น เห็นปะเราช่องนี้ นะครับน้อง ถึงแล้วครับสนามราชมังครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับมานานยัง
มาสักพักแล้วครับ
โอเคไหนจองไว้แล้วนะสบายที่นั่งเยอะ
ที่ว่างเยอะนี่
ไหนช้างศึก นี่ อันนี้คือภาพบรรยากาศครับ สนามราชมังกีฬาสถานนี้ผมอยู่โซน E1 ครับ อันนี้ก็ ทีมชาติไทยครับ ใส่เสื้อสีส้มครับ ลงมาอบอุ่นและวอร์มร่างกายในสนามครับ นี่ครับภาพบรรยากาศครับอันนู้นเบอร์18เจชนาธิปครับ นี่ดาราจุเย็น อันนี้เวลาประมาณ 18:48 นาทีครับ นี่ก็อยู่ในสนามราชมังกีฬาสถานนี่โซน E ครับ นี่ครับนักเตะ ทีมชาติจีนครับแหมแหววเลยครับ ส่วนนู้นก็ ทีมชาติไทยครับ ใส่สีส้มครับ ใน เจครับ ตอนนี้ก็ แฟนบอลกำลังทยอยเข้าสนามกันมาครับ รอนะครับ รอชมครับ ครับ เตะบอลครับ แจกแฟนบอลครับ ว้าว
คงจะรับได้หรอกแหมเตะมาเนี่ย
ใช่แล้วเด็กจะรับได้ยังไงอ่ะ
ทางนี้ก็มีนะเด็กอ่ะ
โอ้จะรับยังไงครับ จะถึงเหรอ นี่ครับคุณอุลต้า ไทยแลนด์ครับ วันนี้ไม่น่าจะจุดพลุโดนปรับไปเยอะแล้ว <laughs> ใช่ใช่ มาแล้วครับคุณอุลต้าครับ อุลต้าไทยแลนด์วันนี้ไม่น่าจะจุดพลุถ้าจุดก็คงจะจุดข้างนอก อ้าวธงมาแล้วครับ สุดยอดโคตรใหญ่อ่ะ ไม่ถึงเว้ย ถึง สุดยอดสุดยอดครับเป็นไงครับความรู้สึกโจ เป็นไงครับ <laughs> อันนี้ใต้ล่าง โอ้ยเป็นไงบ้างร้อนอ่ะ <laughs> อันนู้นก็เชียร์ไทยพาวเวอร์ครับ อันนี้ผมก็อยู่โซน E1 ครับอยู่กับน้องโจเป็นไงความรู้สึกเป็นไงครับวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น เป็นไงครับมาดูบอลก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมึงเราอะ
ไม่รู้ มาเฉยมาง่วงนอน
มาเฉยโอเคมาง่วงนอนโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่น้องผมเป็นไงครับรู้สึกไงครับนี่พานนท์มาด้วย
สะใจครับวันนี้ชนะแน่ วันนี้ 3-1
3-1 เดี๋ยวรอแน่นอนฟันธงโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ
พับตังดิพับตังดิ
อ้าวเฮ้ย
บอยบอยพับตังพับตัง
อันนี้ครับกองเชียร์ทีมชาติจีนครับ เย้ รอชมครับ อันนี้จับมือก่อนเนี่ยเขาเถอะ ก็คือบรรยากาศครับ อันนี้ผมอยู่ E1 ครับ เป็นไงครับ บรรยากาศข้างหลัง โอเคไหมครับ ดีครับ ด้านนู้นก็ จะเป็น เชียร์ไทยพาวเวอร์ครับ ส่วนด้านที่ผมอยู่เป็น E1 ครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็นกลุ่มอุลต้าครับ ฝั่งนู้นก็ ทีมชาติจีนครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นักเตะก็ลงสู่สนามครับ เดี๋ยวมาดูกัน เจลุกมันเลยวันนี้ ครับ วันนี้ว่าผลจะเท่าไหร่ดีครับ
3-0 3-0
<laughs> อันนี้มาจับใครป่ะครับ
ไม่จับครับ
<laughs> มาเชียร์ทีมชาติไทยใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค นี่ครับ ตอนนี้ก็ยัง0-0อยู่ครับโอ้มธีรทรครับ บุญมาทัน สารัตครับกาแม โอ้ยิงเบิร์ด สุดยอดโคตรสวยถ่ายได้ด้วยถ่ายได้ด้วย โคตรสวย โคตรสวย นะโคตรสวย เย้ บอกเลยครับยิงโคตรสวยวอลเล่ใครยิงวะจอ ฮะ ใครยิงนะ ครับอันนี้ไทยก็ได้ประตูขึ้นนำแล้วจากสารัชอยู่เย็นครับวอลเล่สุดสวยโอเคไทยก็นำแล้วครับ1-0โอเคครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับ
ล่างเบลเยียมเว้ย
เฮ้ย ไม่ จีนตีเสมอ 1-1 ครับทำไมได้ง่ายยังวะ โอเค ตอนนี้ทีมชาติไทยก็ถูกจีนตีเสมอ 1-1 ครับนี่กองเชียร์จีนครับ ตีเสมอแล้วครับ1-1 อาสาครับเจ็บครับเปลี่ยนทอมเบียมาลงครับ นี่บรรยากาศครับ ไม่เหลืองไม่เหลืองไม่เหลือง โอ้โห สารัชครับสารัชอยู่เย็นครับบีจีส่งเข้าประกวด ครึ่งแรกครับ ไทยก็เสมอจีนอยู่1-1ครับโอเคนี่ก็แฟนบอลครับ อันนี้ก็ลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปหาอะไร กินครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับ นี่พักครึ่งครับเดี๋ยวรอติดตามดูตอนครึ่งหลังเลยครับ เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับไทยก็ยังเสมออยู่กับจีนนะครับ1-1บอลโลกรอบคัดเลือกครับ ใบเหลือง อย่าบอกไม่ให้นะ ตกครับปล่อยๆ แต่ยัง โอเคอยู่ ฝนตกครับตอนนี้ฝนตกของแท้แล้วครับอ่ะปุ้ยเอามาบ้างเสื้อกันฝนนี่ครับแอบครับแอบฝนกันนะครับแต่นักเตะก็ยังเตะอยู่ครับ ราชมังน้ำไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วมไม่ท่วมครับ
ฟันธง
โอ้แต่อ๋อไม่ใช่รอบนอกนะแต่ข้างในสนามไม่น่าจะเหลือ
จีนขึ้นนำ2-1ครับ โอ้ยเล่นพลาดกันเองนะ ในช่วงทดเวลาครับใกล้จะหมดเวลาแล้วครับลมแรงมาก เฮ้ยลมมาว่ะปุ้ย ไม่เป็นไรครับ แค่เปิดงานก่อยไปเท่านั้นเอง หมดเวลาการแข่งขันครับฝนตกครับ โอเคไทยก็แพ้จีนไป2-1จีนบุกมาคว้าชัยครับนี่ครับภาพบรรยากาศ เร็ว อ่ะแล้วโจอ่ะ เป็นไงครับความรู้สึก เป็นไงครับความรู้สึก เหรอเสียง่ายไปเนอะ เสียดายนะงานก่อยเลยนะ ใช่โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับ ไป กลับครับ วันนี้ก็แพ้ไป2-1เดี๋ยว นัดหน้าค่อยมาเชียร์กันใหม่ โอเคปะวันนี้เปิดหัวไม่ดีครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรยังไงก็เชียร์ต่อโอเคปะเดี๋ยวมาเจอกันนัดหน้าครับโอเคครับ
เดินติดแล้วก็แบบ